ลงมาบ่าวบุญลงมา มาพักชะลอก่อน เออ โอ้แลนเทียงแลนดีเนาะ พี่น้องเอ้ย เสียงกันเดียวกันกับรถบ่าวบุญเลยนี่เนาะ <laughs> อ่าบ้านพ่อโสครับ อ้าเฮือนหลังงามแต่พี่น้องเอ้ยไม่แห้ง อืม ครับ <laughs> ครับพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย มาสลอทา ทั้งพอเตียงพอ
ตำบลคำพุง
ตำบลคำพงเนาะ
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพไซจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยนี่เด้อเนาะทางพอโซเนาะ
ก็
ครับ อ่าสบายดีได้ไหมท่านหนึ่งเด้
สบายดีจ้า
อครับครับ
อืมพามาเบิ่งบ้านเบิ่งหยังอัน
ครับมา
มันไกลทางก็ได้แวะ พาแวะมาหาหาใจ
ครับใกล้ๆหนึ่งพี่น้องก็บ่ฮอดโลซ้ำเนาะกิโลโอ้ยขอบคุณขอบคุณแม่ขอบใจหลายโอ้ยเนาะเสริมน้ำเสริมในอีกบ่บุญเลย
ธรรมชาติคือหยังนี่
กินได้
<laughs> แม่เพิ่นก็ที่ได้เสิร์ฟอาหารพี่น้องเลยเนาะ
กินแต่ข้าวยำพูละหน่อยๆละ
โอ้ยครับครับ
ข้ามเนี่ยนี้
ขอบคุณนี่ มาบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ เปิดภาพตัดภาพมาบัดทีนี้ก็
เออเอา
อ่าทางแม่และพ่อเนาะ อ่าเพิ่นได้ นำพาเขาไปเยี่ยมยามบ้านเกิดบ่พอ
แม่
อ่าทางหมู่บ้านเพิ่นเนาะ เพราะว่าทางบาบุญโทรหาทางบ่าวเตียงเมื่อกี้ทางลุงจันทร์ ยังทะเลาะออกมาแต่วัดธาตุขามแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังออกมาว่าซั่น ส่วนทางนี้ ระยะทางมาในฮอดจักโลแล้วครับพ่อนี่
เก้าสิบกิโลดิ
เก้าสิบโลแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
ออกจากขอนแก่นมา
อ่าก็เลยสิมาสลอถ่า หาทีมงานเนาะ
จังน้อย
มาอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาแวะ บ้านเกิดเมืองนอน เนาะบ้าน
อันภูเขาทอง
บ้านผู้เขาทองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นทาง คอนกรีตคักอะลีนี่เนาะ
อ่า
โอ้เอาพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพอๆกับช่อง YouTube ประบุญสาละวันพร้อมกับประบุญบันป่าเนาะ
โอ้ย
อ่าเมื่อนึงคืออยู่บ้านพี่น้องกำลังตื่นนอนทางนี้ก็ได้ งงงิง
รับหน่อยหนึงในกินนี่
อ่า
อยากนอนเลย
กินข้าวเหนียวลาบซีนแซ่บๆรับปุ๋ยเลยเราก็เนาะโกน
รับซิ
คือ
โกโก้พี่น้องเอ้ย
คือแอร์เนี่ย
อ่าถือแอร์ถือหวย
คือแอร์
นั่งรถนี่อยากรับกำลังรถนี่
รับเซ้ยเราก็ โดย
วัดหมู่บ้าน
อ่าก็เลยเข้ามา เบิ่ง ทางบ้านพ่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ไกล
ยังบ่ได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามทั้งพ่อวันใดสั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ทั้งพ่อชื่อวันใดเนาะ
พ่อโสพ่อโสดา
พ่อโสดาเนาะครับเนาะ
แม่น
พ่อโสดาเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านโพนทอง
เออ บ้านภูเขาทอง
บ้านภูเขาทองเนาะ
ครับผม
โอ้ขึ้นกับจังหวัดยังครับนี่
อ่าร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดโอ
อำเภอโพธิ์ชัย้
ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง
แม่น
ฮอดร้อยเอ็ดแล้วบาทที่นี่
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดอ่า อืมเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อทั้งแม่เด้อเนาะ <laughs> แม่เนาะ
เออผม
ครับ
เกิดมาใจ
ฮอดแล้วบ่ครับนี่
นี่แหละ
ใช่โอ้ยโอ้ใกล้ๆตัวนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสมพออยากพาเขามามันบ่
โอ
พ่อจะพาเขามาบ่ไก่
ไกลแหละ
ยแฮง บ่ฮอดสองกิโลซ้ำเนาะ
บ่อีโลประมาณโลนี่
โลกว่าๆหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าจ้ะ
เฮ้ยต่อไปนี่บ่
โดย
แม่น
อืม
อืม
บ่ไกลบ่ไกล
บ่ไกลปานใดพี่น้องใกล้หนึ่งทางผ่านเนาะพอเนาะ
อืมทางผ่านยังว่าเพ้ราะว่ากันมัน
โอ ย
ไปมาหาแม่กันกันผ่านมาก็มาแวะกัน
โดยโดย อ๋อตรงข้ามเป็นเป็นวัดจังพอน่ะ
ใส่บัดบ้านนะ
ครับ
บัดบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม สัญลักษณ์เนาะถ้าว่าสิยันว่าอย่าลืมยันหลังกายเนาะ
แม่น อืม
พี่น้องเอ้ย โอเค มาแล้ว บ้านพ่อโสพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ มาชะลอถ่าก่อนพี่น้องเอ้ยกับทีมงานพอได้เมื่อพร้อมกัน เนาะ เออจ้ะ เออเลยปึ๊บ
อ่า
ไปบานนี้พี่น้องเอ้ย
ถึงแล้วบ้าน
ถึงแล้ว ปึ๊บ มา ปึ๊บ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับโอ้ยเนาะ ลงมาบาบุญลงมา มาพักชะลอก่อน เออ โอ้แลนเทียงแลนดีเนาะ พี่น้องเอ้ย เสียงกันเดียวกันกับรถบาบุญเลยนี่เนาะ <laughs> อ่าบ้านพ่อโสครับอ่าเฮือนหลังงามแต่พี่น้องเอ้ย ที ตองตองอยู่นี่เนาะ
แม่น
อ้าวโอ้โห
หน่อไม้บ่แม่น
เอาใหม่แม่ว่าสิเอาไปนำ
<laughs> อืม น้ำไม่แห้ง
อืม
อืม ครับ <laughs> พี่ก่อนพี่น้องเอ้ย มาสลอทา ทั้งพอเตียงพอจัน น้องเมฆน้องหน้า บ่าวเพชรพี่น้องเอ้ย อ่า <laughs> อ๋อ
เยอะ
กว้างเติบเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนเพิ่นก็ได้หลังงามซ้ำ สีฟ้า <laughs> อ่า <laughs> ในมาบุญเนาะแป๊บเดียวเนาะฮอดบ้านเพิ่นแล้วก็ดอกเพิ่นยังไปฮอดแต่เฮาแต่แต่เช้าเนาะ
แม่น
อ่ามันไปฮอดกับเก้าโมงพอดีพี่น้องเอ้ย อ่า อยู่กันจักคนก่อนเนาะคือหลังใหญ่
อันลูกกับอยู่
อ๋ออยู่นำกันเนาะ
อืม เออบ้านบ้านพ่อบ้านแม่
ครับ
เออบ้านแต่ว่าบ้านพ่อก็อยู่หมู่หนึ่งอีก
อ๋อ
มันเป็นบ้านเดียวกันนะแต่ว่าแยกเป็นสองหมู่นะ
ครับครับ
บ้านอันนี้เป็นบ้านบ้านหลัก
บ้านรักบ้านกกบ้านเก่าเฮือนกกเฮือนเข้าเนาะ
เออ แม่น แม่นพ่อแม่ก็อยู่นี่
ครับ
เออแต่ว่าเพิ่นก็รวมเสียหายตายเสียจากไปเบิดแล้วล่ะ
อ๋อโดยโดยครับครับ
เออบ้านนี้ลูกชายพ่อกับลูกไผ่อยู่บ้าน
ครับ
เออ
อืมดูครับ
กล่องกับ ไอ้เปีย
ออกจากยโสเอ้ยออกจากกาฬสินธุ์มาก็บ่ไกลปานใดเนาะ
บ่ไกลเออแล่นรถ
ครับ
สามสิบนาทีอะ
สามสิบนาทีฮอด
จังเออฮอด
อันนี้ขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยตำบลหยังก็พอ
แม่น ตำบลคำพุง
ตำบลคำพงเนาะ
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอ้ยนี่เด้อเนาะทางพ่อโสเนาะคนที่
ครับผมอืม
ใจบุญใจดีเนาะไปหาทางอ่าบ่าวบุญสองบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปมาหาสู่กันนี่ละ
ครับเพราะฉะนั้นโอ้ยสองคนนี่นั่งยังบอกมาแต่ขอนแก่นซ้ำแต่ว่านั่งรถสายทางนี่เนาะไปขึ้นอยู่บขสก็นั่งท้ายรถก็พอนั่นแหล้ว
<laughs> แม่น เออ
เพื่อสิฮอดเพิ่นก็ได้เนาะขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพอหลายๆเนาะโอ
ครับผม้
ยอนุโมทนาบุญนำพี่น้องเอ้ยนำมาหับมาส่ง
เออ เอา บ่เป็นหยัง
สิออกจากนี้ก็โอ้ยเกือบร้อยลักพุ่นแล้วพอเนาะฮอดมุกดาหารนี่เนาะ
ออกจากนี้ไปก็ร้อยประมาณร้อยประมาณร้อยเนี่ย
ประมาณร้อยน้อยเนาะ
ประมาณร้อย
ครับครับอืม <laughs> เห็นแล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆ
บ่โดนดอก อืม
เงินลังงามซ้ำพี่น้องเลยเนาะเดินแม่นเบิดนี่พอเนาะ
เข้าห้องน้ำห้องนี้เด้อ
<laughs> ครับ ครับครับพอโอ้ยอืมขออนุญาตเข้าข้างในก่อนบาทนี่ที่นี่พี่น้องเลย
เออเขามา
อ่าจ้ะ
นี่ก็ห้องน้ำจะได้ทั้งสองห้องอาบน้ำอาบในก็ได้
ครับ โอ้ยครับครับ
อ่ะเฮ้ย
โอ้ยบบุญเลยเนาะคือเจ้าคือบูแวแต่โดน
แม่ว่าสิเอาอัน
เงินครัว
ว่า ปิดแอร์ที่หยังแต่ว่าก็เบิ่งก่อน
ครับอ่าสบายดีได้อแม่งท่านหนึ่งเด้
เออมามาไปอาบไปรุ่น
สวัสดีจ้า
อครับครับ
อืมพามาเบิ่งบ้านเบิ่งหยังอันมันไกลทางก็ได้แวะพาแวะมาหาหาใจ
ครับมา ครับใกล้ๆหนึ่งพี่น้องก็บ่ฮอดโลซ้ำเนาะขี่รถเข้ามา
บ่บ่หาใจอยากมา
แคมทางเลย
พักมาหยังก็แวะมาพักก่อน
ไปวันพรุ่ง มาบุญกับแม่มา
ครับ
อืม
ครับ
บ่เป็นหยังไผก็มาได้
เออไปเศร้ามีแห้งบ้านแม่ทิพย์แม่ทิพย์ก็น่าว่าซั่น
เออมาโลด
เออ
อันนี้อันนี้ต่อเติมออกปีที่แล้วครับ
อืม
แม่น
เฮ็ดปีที่
แม่น
อ๋อ
แล้ว
ครับ
อืม
อืม
เอื้อยผู้ใหญ่หมู่เพิ่นมาต่อเอา
ครับ
เออเอื้อยผู้ใหญ่หมู่
อืม
ว่าตอนนั้นเป็นบ้านไม้สองชั้น
อืม
เฮือนโกเฮือนเก่าของเพิ่นเลย
แม่น
เอานะอาบน้อยก็
ตอนนี้มันเป็นดินหมดเลยเนาะ
อืม
อืม
นี่ก็สองห้องนอน
ครับ
ขึ้นทางนี้ก็ได้
<laughs> อา จื่อไอ้บ่บุญเด้อเนาะมาบัดหน้า
อืม
เดี๋ยวมาตั้ง
จื้ออยู่บ่ข้อยนอนกินนี่
<laughs> จักสิจื่อบ่จื่อแล้ว
พอออกจากข่อยนี่จื้ออยู่ออกจากกาฬสินธุ์นี่ประมาณ อ่าบ่บ่ไกลหรอก
ตรงตรงได้บ่ ตรงได้บ่
ตรงเลยแหล้ว
บ่พอบ่พอยี่สิบนาทีไหม
ข่อยเคยท่วงเทื่อนึงอยู่
ยี่สิบหกนาทีเฮา
อ่าหม้องทางแว่เพิ่นรถข้ามถนนมานี่หม้องคลองหน้าทางเข้ามาน่ะพ่อว่าเลี้ยวนี่ก็ได้บ่นะ
เออ
ลองถามเพิ่นตะกี้อ๋อ
ที่จริงมันก็ คันสิไปยูเทิร์นก็หลังเขาพุ่นแหล้ว
ครับมันไกลอยู่เนาะ
หม้องป้อมตำรวจพุ่นแหล้ว
ครับ
ยูเทิร์นกลับลงมา เออ
อืม มันเป็นบ้าน
คนมันมักง่ายตัวล่ะ
<laughs> ใกล้ๆเนาะ
<laughs> เออ
ครับ
ใกล้เด้
อื
เออ
ม
แล้วก็เป็นทางตัดนี่เนาะ
โดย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 
แล้วก็สวนเล่นบ่ลางเที่ยก็สวนเล่น
ทางขามแดง
กลับ
ครับ
ผมมันตัว
<laughs> ครับผม
เออ
นาง
อืม
เย็นเย็นเย็น
กินน้ำจะข้าวน้ำเย็น
อาบเลยขอบคุณครับ
แสดงแต่แม่ทิพย์เพิ่นบ่อยู่เนาะ
โอ้ยลูก แม่เพิ่นบ่อยู่ตัว
ครับเพิ่นสิลงมาอ่าเพิ่นว่าสิไปเที่ยวลาวนะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเลี้ยงกับข้าวแต่ว่า
เออ
อ่านักเรียนอยู่ลาวเราตอนนี้ปิดเทอมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปิดแล้ว
ผู้ที่ทางแม่เพิ่นว่าอยากไปเลี้ยงกับข้าวอยู่โรงเรียนบ้านโคกใหญ่เนาะ แต่ว่าปิดเทอมซ้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย เหลือเดือนเก้าพุ่นล่ะเนาะพ่อบุญ
เก้า
อืม
ดำนาแล้ว
อื
เปิดอยู่
<laughs>
ม
บ้าน
เออ
แข็ง
อ่า
น่าเปิดเทอม
ครับ อืม <laughs>
ฝนสิตกแล้วมาฮอดพี่แล้วเนาะ
แม่น อันนี้ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันบ่พ่อ
ก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะ
โอ
แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดแต่นาหว่าน
้ ครับ
อืมยากมีผู้ดำ
อืมเฮ็ดนาหว่านเอาเนาะ
แม่นแม่น สองไร่สามไร่น้อยๆเขาเจ้าก็หว่านอีกคือเขา
โดย
แต่ว่า
<laughs> เออไปนำสมัยมันนะ
ครับ อืม
เอารถปั่นซะแล้วเขาเจ้าก็ หว่านเข้ารถ
ครับครับ
แม่นน่ะเน้นๆแต่ว่าเรา
เออ
<laughs>
บ่สู้สิดำปานใดนะคนสมัยนี้
โดยมันทันสมัยแล้วเนาะ
เออ
มีแต่ใช้เครื่องจักรเอาอย่างเดียว
แม่น
<laughs> แต่ว่าอยู่ทางบ้านเรายังเกี่ยวอยู่เด้พอเอ้ยส่วนหลายต้องอยู่ ทางบ้านลูกนี่ยังเกี่ยวยังนี่อยู่
เกี่ยว เกี่ยวก็ยามนั้นก็คักคือกัน
อืม
รถ ญาติรถกัน ญาติรถเกี่ยว
ยารถเกี่ยวมันรถบ่หลายบ่
ครับ
มันก็จั่งใดล่ะมันมีอยู่มันก็หลายอยู่ดอกรถแต่ว่ามันบ่ทัน มันจะเกี่ยวพร้อมกันน่ะ
อืม
ครับ
เออ
<laughs> ไปก็อยากแล้ว
ไผก็อยากแล้วอะ
<laughs>
เออ
ต่างคนต่างอยากแล้ว
อ่า
อันนัดบ่เป็นนัดเด้บัดนี้
ครับ
พอสิบ่เป็นนัดนี่คันไปฮอดนั้นเขาไปดึงใส่แม่นบ่ล่ะมันมาไกลแล้วเอานี่ซะก่อน
ครับ
<laughs> มันก็เลยผิดนัด
ครับอืม
เออ อยู่บ้านเราเว้ยมันใส่เกี่ยวมันเป็นธรรมชาติคือหยังนี่
โอ้ยขอบคุณขอบคุณแม่ขอบใจหลายโอ้ยเนาะเสริมน้ำเสริมในอีกบ่บุญเอ้ย
กินน้ำกินได้กินได้ก่อนฮอดบ้านเฮาแล้ว
<laughs> ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ำมืดก็อยากพามาแวะมาหยังก็มาได้บ่เป็นหยังมันบ่ไกลทางพร้อม
ครับ
พักกัน
อืม
อืม
บ่ดอกแม่เพิ่นว่าอยากให้มาอยากให้มาใกล้ๆนึงแล้วว่าทางผ่านทุกเจ้าผ่านนี่
มันบ่ไกล มันบ่ไกลฉันได้คุณพ่อ
ก็แม่นดีเลยพี่น้องใกล้ๆนึง
บ่ไกลบ่ไกล
มันบ่ไกลแหม
<laughs> แม่ก็มาห่วย
อืม
เมื่อกี้ว่าบุญสิเปิดคลิปยังก็บ่ทัน ฮอดแล้วว่าซั่น ว้าวว่ะกำลังสิตั้งกล้องนั่งก็บ่ทัน
พอ
เรียกก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
พอจื่อทางเข้าเนาะ
แม่นขาออกไปนี่จื่อเอาเด้อบ่บุญ
อืม
จื่อสัญลักษณ์หม้องทางแวเฮือนบ้านบ้านเพิ่น
คัน คันหมู่โตมาแต่ทางพุ่นก็
อย่าไปเบิ่ง
ลงภูมากอะแม่นเลย
มันฮู้มาแม่นแล้วบ่
ครับ
เออ
ลงผู้มาก
อืม
ลงภูมากอะหาทางเลี้ยวเข้าเลยล่ะบัดนี้
หม้อง อ๋อ
คันเลี้ยวเข้าหั่นก็มันสิ มันสิไปมันสิเข้าฟากวัดทางนั้น
ครับ
คันเลี้ยวหม้องพอพามานี่มันก็ฟากวัดตะวันตะวันตกวัดทั้งพี่
อืม
เออ มันเข้าได้ทุกทางนั่นล่ะ
สังเกตเบิ่งสังเกตงานนี่ขึ้นภูแล้วลงภูแม่นโลดเนาะ
ลงผู้
แม่นลงภูมากอะ
หม้องค่อยลงมาภู
ลง
แม่น
ลงมา
ผู้คันเบิ่งแต่ขอบทางทาง
เออ เออคันมาทางพุ่น
ทางซ้ายมือนี่คันแน่เบิ่ง ภูเขาทองอันอันอันทางแยกแรกมันสิเข้าไปในป่ามันสิเข้าทางแดงไว้พุ่น
ครับ
เออ
ครับ
คันแยกหม้องนี้นี่ภูเขาทองอันแยกอันที่สองมันก็เลี้ยวลงนี่เลย
หม้องเข้ามา
หม้องเฮาเข้านี่มันบ่ไกล
อืม
มันจะเป็นทางลาดยางมานี่
ครับ อืม
อันนั้นมันจะไปทางลูกรัง
ครับ <laughs> เออ
มามา
บ่ไกลจากนี้ไปก็เก้าสิบโลพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยประมาณไหม
เราสิบ่จังนี่
โดยประมาณนั้นพอแล้วเด้อเราออกมาตอนนั้นเราว่า เอ่อสิบสองโมงครึ่งเนาะ
อืม
ฮอดนี่
บาย
บ่าย
บายไป
บ่ายห้าสิบเอ็ดนาที
อืม
บ่ายห้าสิบ ก็ชั่วโมงปลายนะพอเนาะเดินมาชั่วโมงปลาย
อืม
เออ
ชั่วโมงกว่าละแล่น
ครับชั่วโมงกว่า
ตามเคยแล่นมาวะ
<laughs>
เออขอนแก่น
ครับผม อ่า โอ้ยโชคดีหลายพี่น้องเนาะบุญบุญของทองสองบุญหลายเนาะ มีพ่อเพิ่น <laughs> มาหามาส่งมาแวะมาแวะเฮือนอีกเนาะ
สมชื่ออยู่แม่นบ่
เออสมชื่ออยู่ซั่นน่ะเนาะ
เออ พ่อเสก็ไปเสก็ให้แต่พ่อพ่อแต่คนดีๆเนาะ
<laughs> โดยแม่นครับแม่นสาธุเนาะ
เออ ตาม ชื่อเจ้าของน่ะไป
ครับ <laughs> ครับบุญหลาย
บุญหลายตัว เออ
รู้จักกัน
<laughs> ครับ
พากันคือลูกคือเต้า
โดยครับ
คือพี่คือน้องเฮาล่ะ
ครับครับ <laughs> เออมามันก็ต้อนรับเราจะน้องน้ำมักไม้มักตอกน้ำใน
อืม
เออ ไปหาเพิ่นก็บ่เลี้ยงเขาอีกพี่น้องเอ้ย
คัน คันบ่กินอยู่พุ่นก็ว่าสิพามากินอยู่นี้
เอามีโส
ครับ
น้ำ
เขาอะ
เจ้า
คิดว่า
ครับ <laughs> เออโอ้โอกาสหน้าเด้อยังสิมาหลายเทื่ออยู่เนาะบุญเนาะ
โอ้ยมาเลย
เออมา
อ่า
นะ
โลดมาโลดเออ
ทีมงานเฮาว่ายังสิพาน้องนาเพิ่นมาอีกได้พี่น้องเอ้ย
สองห้องห้องนอนเทิงพุ่นอีก
มาโลด
ครับ
ติดแอร์บ่สุห้องว่าอันนี้
ครับ
สบายสะดวกสะดวกสบายมาโลด
ครับครับแม่
สิพาไป
ต้อนรับยินดีต้อนรับหลาน
เที่ยวบุญ บนบุญพาไปเที่ยวบึงพระลานชัย
ได้ มามา
พลานชัย
เออ
บุญ
มา
เฮ็ด
<laughs>
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จากจากนี้ไปหาอ่าจังหวัดต้นตัวตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดไกลบ่ครับ
ประมาณ ประมาณ เจ็ดสิบโล โดยประมาณ
อ๋อ เจ็ดสิบโลเนาะฮอดจังหวัดใหญ่เนาะ
เออ
ฮอดอำเภอเมืองว่าซั่นเนาะ
แม่น
ฮอดอำเภอเมือง
โดยประมาณนี้ล่ะ
ครับครับ
อืม
อืม
มัน คันสิไป เดี๋ยว ตกมาสมัยนี้คันสิไป ว่าไปซื้อหยังเขาเจ้าแล่นไปกาฬสินธุ์
ครับ
เออบ่เข้าร้อยเอ็ดแล้ว คันมีธุระยังไปเด้ร้อยเอ็ด
อืม ครับ
ทั้งนี้มันใกล้กันดิ
ใกล้แล้ว
สารสินใกล้ๆนะแล่นมาบ่ฮอดสามสิบนาทีซ้ำ
ใกล้ก็สะดวก เออสะดวกพร้อม เออไปสี่เลนไปคราวเดียว
อ่า คือสายทาง
สมัย สมัยก่อนนี่ คันเจ้าไปไหว้ธาตุเนาะ
ครับ
ก็สิออกพี่แต่เช้าไปฮอดธาตุก็สิค่ำ เออ
อืม
ตกมาสมัยนี้ รถไผรถมันน่ะบัดนี้
อืม
<laughs>
แต่กี้มันเหมารถเป็นกลุ่มไปเนาะ
ครับ
ตกมาสมัยนี้ก็รถไผรถมันไปฮอดธาตุก็บ่ทันเที่ยงแล้วล่ะ
<laughs> แม่นอยู่
เออ มันเป็นจั่งซั้น
ครับ อืม
ปูงามเนาะ
อันนี้เป็นกะโหลป่ะครับเนาะกะโหลเนาะ
เรื่อง
กระเบื้อง
กระเบื้อง
กระเบื้องเนาะ
แต่ว่าปูงาม บ่ได้ปู
เป็นลายไม้เนาะ
บ่ได้ปูมาเงียบมาเงียบคือที่บ้านที่บ้านปูโอ้
<laughs>
นี่ปูก็งามเนาะ
คือว่าผ่านกาฬสินธุ์มีเอ้ยผ่านคอน จากมุกมาเนี่ยเนาะมุกดาหาร
เออ
แล้วก็ กาฬสินธุ์บ่ครับ
กาฬสินธุ์
ร้อยเอ็ดเนาะ แม่นบ่
กะ มุก มันมันเป็นเขตรอยต่อระหว่างกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ด
ครับ
สุดแล้ว
สุดแล้วเนาะ
เออ กะกะผ่านเขตร้อยเอ็ดน่ะ
ครับ
แล้วก็กาฬสินธุ์เข้าขอนแก่นก็เข้าสารคามขอนแก่น
อืม ครับ
เขตมันอืม
เขตของเขตนี่เนาะ
งามไหม
แม่น
ช็อกโกแลต
โอ้ครับขอบคุณหลายๆแม่
ขนาด
ไปยังสิเอาไปนำ
ครับครับ
อยู่เทิงห้องพุ่นอยู่เทิงตู้เย็นเทิงเรือน
<laughs> อ่า
ติดต่อกันแล้ว
ครับครับ เย็นสบายผ่านนี่พี่น้องเลยเนาะ
มันอยากเอาจักหน่อยคันเพราะว่ามันแดดลงทางนี้
เรือนครัวมันก็งามซ้ำบ่บุญเลย
อืม
งามอยู่บ่บ่ได้เก็บกัน
งามงามงามเนาะรูปทรงเพิ่น
ต่อมาเลย
เออ
ต่อไม่ใหญ่ใหญ่ผู้ใหญ่มันมาต่อ
อืม
อืม
ล้านหก
ซื้อพ่อเนี่ยบ่ครับ
เฉพาะ
รวมไปเลยเหรอ
อ๋อ
แม่น
เบ็ดเสร็จเลยเนาะ
เบ็ดเสร็จเลยคือ
ล้านหกแสน
แม่นคือ
พาดเนาะ
คืออุปกรณ์ของช่างหมดเลย
ครับ
ธรรมดาเนาะ
เออ
อืม
บ้านนี้ คือคันเขาเจ้าเอาประตูจั่งซี้มาโอ้ยบ่มักเว้ยว่าซั่นเราก็ บอกเขาเปลี่ยนได้จั่งซี้นะ
ครับ
อืม
อืม
เขาเจ้าสร้างอยู่ ห้วยโดนเติบอยู่เดะ ประมาณ ห้าเดือนหกเดือนอยู่
อ๋อ
สร้าง สร้างเขาเจ้า ถือว่าเร็วไหม
ครับ
อืม แล้วอุปกรณ์เขาเจ้า สั่งมา
สองชั้นเหรอ
ใส่ก็ได้ สองชั้น
สองชั้น
ห้อง
ทั้งเทิงสองห้องเนาะเนาะ
แม่นสองห้อง สองห้องนอนสองห้องน้ำ
อืมห้องเธอก็มีห้องน้ำอีก
อยู่เทิง แม่น
อืม
เฮ็ดแล้วก็บ่อยู่หรอกวะเจ้าก็ได้
<laughs> โดย
มันอยู่อยู่ไสก็
อยู่สหรัฐ
สู่สหรัฐเด้เนาะ
เออ เอื้อยอยู่สหรัฐเอื้อยเอื้อยสองคนอยู่สหรัฐ
ครับ
ทั้งเบิดนี่ห้าคนบ่
หก
หก
หกคน
หก เราเป็นคนที่สาม
ครับ
ก็เอื้อยใหญ่ แล้วก็มาผู้ต่อผู้เอื้อยเรา ต่อกันกับเราผู้หนึ่งแม่หญิงก็อยู่สหรัฐคือกัน
ครับ
แล้วก็มาเราคนที่สามคนที่สี่ก็น้องชายเรา
ครับ
ว่าเลาเสียชีวิตแล้ว
อืม
อืม
คน
ที่ห้า
คนที่ที่ที่สี่
อืม
คนที่สี่ที่ห้านี่
ที่ห้า
เออที่หกก็แม่ ทิพย์น่ะ
ครับ
อ๋อ
<laughs>
กุหลาบ
แม่น
โดย
สาวหล้า
กินเอาอุ่นกิน
เราเป็นพี่ชายใหญ่
อืม อืม
เอ้ยมีแห้งดีบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เย็นบ่
แป๊บเดียวเนาะเรามากกันเนาะพี่น้องเอ้ย
เย็นเนาะ ครับครับ
แล้วชั่วโมงปลาย
อืม
โทรถามทางเบาเตียงกับ
ยังทันออกมาฮอดไสบ่
เบาจันเนี่ยกำลังออกมาแต่พระธาตุขามแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็เลยมาถ่าชะลออยู่นี่เนาะ อาจจะโทรเพิ่มเติมอีกแต่ว่าการเพิ่นไก่สอดอย่างไรล้างกันไปเลยนะพอเนาะ
อืม
แม่น
ทางงาน อ่า
ก็มาเส้นนี้ติ
เส้นนี้แหละมันมากันนะ
เส้นนี้ละคิดว่าบ่เตียงมาต้องมาเส้นนี้
ครับมาแต่เทือกับเส้นนี้แหละเส้นซีเลนนี่แหละ
เออ
มาแต่เทือแม่น มารถตู้กับเส้นซีเลนนี่เพียงแต่เราไปรถสายทางเมื่อนั้นไป
อืม บ่มาเส้นนี้เนาะ
บ่ได้มาเส้นเส้นนี้เส้นอ่าสองเลน
โพนทอง เส้นโพนทอง
เส้นพนทองอะเนาะ
เออ
อ่า สองเลน
ออกไปหึ
อาจ
มาเบิ่งเพิ่นทางใดเด้ไป
หาบู เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ บ่จื้อเนาะ
แม่นบ่เจอ เออ
<laughs>
โดย <laughs> อ่ามาเด้
บ่จื้อ
บ้านเฮือนชายเมืองกว้างขวางเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สะดวกสบายทางแม่เพิ่นก็ อ่า
อ่า
สะดวกสบาย
ว่า
บ่บุญคือบ่ เอารถมารถ
เอามาบ่ได้บ่
มันเป็นจั่งใด
มันเป็นรถ ข้ามไปฟรีเด้
โอ้โอ้
รถชาเดิมมันบักแพง
อืม
เป็นล้านปลาย
ล้านปลาย
ศูนย์บ่ไหว
ต่างครับอยู่พี่เนาะราคารถเนาะ
ล้านปลายนี่ ของเฮาของฝั่ง
ของพุ่นพุ่น
รัฐ
คือรถเบาเตียงอะนะครับ
ล้าน
โอ้
ล้านห้าบ่ล้านหก
ประมาณล้านห้าล้านหก
ล้านหก
อยู่พี่ฮอดอยู่บ่พอเนาะ
บ่
บ่ฮอดเนาะ
ถ้าถ้าเป็นพวก Fortuner ถึงอยู่ ล้านสาม
อืมก็คือรถกระบะน่ะบ่เฮิงเนาะ
คันคันกระบะนี่คือจั่งสิบ่ถึงอยู่ประมาณเจ็ดแสนกว่าแปดแสนจั่งซี้
อืม
อืม
ต่างกันหลายอยู่เนาะ
ต่างหลาย ทบครึ่งนะ
แม่นเอาเพิ่นเพื่อภาษีเด้เนาะ
ขนาด แม่นขนาดขนาดรถใหญ่พ่วงคือรถผมนี่ก็ยังแปดแสนปลาย
ภาษีสูง
อืม
เพิ่นเดินเอกสารอิหยัง แพง
ครับ
ซื้อก็มาซื้ออยู่พี่มือสองใช้สี่ห้าแสน วันสี่แสน
แม่นแม่น อืม
ประมาณนั้น
อยู่ประมาณอยู่ประมาณเนี้ย
สี่แสน
เดือนละหกพันยังไปจั่งซี้ อืม ผ่อนต่ำๆในบัดเอ้ย อ่า ผ่อนงวดแรกนั่น ประมาณ ซุมื้อมันยังต่ำ
อืม
เออดาว หมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นไปจั่งซี้นะ
แม่นบางเทื่อก็ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เดะ
อืม
เออลางเทื่อก็ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปเลย
เอาง่ายๆเงินมีเงินเงินมีสามสี่หมื่นน่ะรถมาขี่ได้เนาะ
มันแข่งกันตลาดมันแข่งกันอืม อืม
<laughs> บ้านเราบ่ได้เลยบ้านเราเนี่ย
บ่ได้ ต้องแสนสองแสน
ต้อง ต้องครบนะ
อืม
คือรถแปดแสนก็ต้องแปดแสนมีเงินแปดแสนจั่งเอามาขี่
โอ้
เพราะฉะนั้นบ่มีปัญญาขี่เลย ถ้าอยู่อยู่ฝั่งไทยยังว่ามันเนาะผ่อนสองหมื่นเอาเงินก็
แม่นแม่น
สองหมื่นก็รถมาขี่ได้เลย
เออว่าก็ส่งเดือนละเดือนละ
ครับ
อยู่พุ่นต้องเป๊ะเลยแม่นบ่
บ้านเรา เป๊ะเลยคือแปดแสนห้าก็ต้องแปดแสนห้าจึงเอามาขี่ได้
จั่งซั้นตั่วแต่ละบ้านบ่คือกัน
ครับครับ <laughs> หาสานะมิตรรอถ่าทางบ่เตียงนะบ่จันอยู่ที่เนาะว่าบุญเนาะแล้วเพิ่นมาไกลมาแล้วจังสิโอ้แม่เพิ่นก็เที่ยวแต่เสิร์ฟ
เออ
กินแต่ข้าวยำผู้ละน้อยๆละ
อาหารพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
ข้ามเนี่ยหนี้
ครับครับ ขอบคุณหลายๆครับ ฟ้าชนะบุญก็จะได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อทั้งพอโซหลายๆเด
อ๋อ
ครับผ้ม
อเนาะที่เป็น
ได้
อยู่ดีสำบาย
โชเฟอร์ใจดีพอใจดีพี่น้องพามา
อืม อืม
พักเซาอยู่เฮือนเนาะรอถ่าทีมงานจังคอยเมื่อเนาะ
ได้
เออพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปจากพี่น้องเนาะบุญก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนรอถ่าทางบ่าวเตียงอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวยังคอยเมื่อนำกันเนาะพบพ้อกันอยู่เฮือนน้องนาว่าทางบ้านเพิ่นสิต้อนรับแนวใดแน่เนาะมีมุกปิดใจทางบ้านเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะได้ลูกสาวออกจากโรงพยาบาลแล้วเนาะวันที่รอคอยเก้ามื้อสิบมื้อจะสิเห็นหน้าลูกเนาะ ทีนั้นก็มีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆทางทีมงานเฮาก็จะได้เมื่อหาลูกหาเมียท่านนั้นก็เนาะ <laughs> มาหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปโดยโดย <laughs> พากันเด้อสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดี
สบายดี
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ไปไปพี่น้องไป